ที่เดียวกันจริงค่ะ แต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือไม่ได้ห้องเดียวกันหรือไม่ได้อะไรด้วยกันแน่นอน โอ้ไม่ค่ะไม่หนูไปทำงานค่ะวันนั้นหนูมีงาน ความจริงไม่ได้เป็นการบังเอิญค่ะ แต่ว่าวันนั้นน่ะพี่แมนมีถ่ายละคร
แล้วได้มีนัดเจอกันอะไรอย่างงี้ไหม
กินข้าวค่ะ กินข้าว โอ้โหแบบก็ความจริงลบมาตลอด ไม่กี่วันมานี้รู้สึกว่าดีขึ้น เพราะว่าเหมือนว่ากระแสที่ผ่านๆมาน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ได้ทำงานของเราได้มีเวลา มันเป็นอะไรที่เราต้องยินดีรับมากกว่า ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็เดี๋ยวก็ผ่านไป โพสต์เองทุกรูปอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าอยู่ที่ว่าใครจะเอามันไปในทางไหนเท่านั้นเอง เราไม่ได้มีเจตนาที่จะสร้างกระแสหรืออยากให้มันเป็นกระแสก็กลัวเหมือนกันก็ทางค่ายก็กลัว ส่วนใหญ่แล้วมันไม่ได้มาจากเราค่ะ มันมาจากรอบข้าง
อะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ
ไม่มีเลยค่ะ หนูไม่ได้แลกอะไรเลย
ลองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
no ไม่มีใครจับจองเลย เรื่องพี่ต๊อบก็ไม่ค่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย แล้วก็ไม่ได้อยากให้เรื่องเก่าๆเหมือนรื้อฟื้นเพื่อทำให้ฝ่ายชายเขาดูไม่ดีเหมือนมาเกาะชายกระโปรงเราดัง ไม่คิดที่จะพูดหรืออะไร มันเป็นอดีตไปแล้ว แล้วก็ไม่เขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับชีวิตเราแล้ว ค่ะเคยคุยก็หลายหลายปีก่อนหน้าที่จะมารู้จักพี่วีสดเต็มปากค่ะ
แต่เห็นว่า
อ่ะแล้วกับพี่แมนล่ะคะ
พี่แมนก็เป็นเรื่องของอนาคตค่ะ ถ้ายังเป็นคนดีอย่างนี้อยู่ก็มีสิทธิ์